โอ้โหโอ้ ปลากาครับพี่น้องปลากากับปลาหัวแข็ง ปลาหัวแข็งปลาข้าวซอย
ตักเป็นงามเนาะ
นี่ครับ
ไม่ยายมาเลย
ไปไปอ่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แม่พลอยทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้เออนั่นครับแม่พลอยสวัสดี อันมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งมาตึกสะดุ้งครับนี่ครับ พอดีว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง มาลองเบิ่งครับ หน้าฝาย อัน เป็นจังไดแม่พลอยมื้อนี้สะดุ้งจักศอกจักเส้น
แปดศอกสองเซนข้างในเซนครึ่ง
อ๋อนี่ครับแปดศอกสองเส้นกับเส้นครึ่งครับพี่น้อง
ดึงขึ้นมา ลองกล้องตาแรกได้ประสูตรใหญ่นะ
ประเดิมกับ บ่ทันได้ตั้งกล้องกับปลาสูตรใหญ่เขาพี่น้องในกระตาย
ว่าผมประสูตรว่าน่ะ
ตัวใหญ่ๆครับ นะครับ
เครื่องโลได้ประสูตรตัว
อืมปลาสูตรตัวนั้นประมาณครึ่งโลได้ครับ โอ้ผลพี่น้อง ปลามันแล่นอยู่ข้างหลังสะดุ้งครับ ข้างนอกสะดุ้งพุ่น
นี่ดอนอย่างนี้
ยับขึ้นมาอีกจักหน่อยยับยับอันตัวยืนตัวเจ้าของยืนน่ะขึ้นมาอีกจักหน่อย ให้มันให้มันอัน ให้มันอยู่เลาะฟังหน้าสะดุ้งอ่ะนะปลาแล่นอยู่เลาะฟังนะ นั่นแหละนะ ปลาแล่นอยู่เลาะฟังนี่ครับนี่นี่เลาะนี่หลายหลายนี่ มันมันตื่นสะดุ้งครับ สิเป็นฝายไหมครับ อัน มองนั่นนะมองหญ้าไม้ยาลาบพัน กับปลาบ้อนที่ดีอยู่นั่นมองนั้นครับนะ โอ้ปลากำลังมาครับ นี่ อย่าเบิ่งไม่ค่อยยกตานี่ โอ้ อันนี้ปากกา
แต่ที่สองเซนหลวนแบบไม่ได้หรอ
อืมปากกาครับปากกา
ไม่ได้เอามา
อืมยับขึ้นมาอีก ปลามันเรียน ไปซ้ำ <laughs> โอ้
ตั้งอยู่
กำลังมาเป็นหมู่เป็นหมู่ปลาขี้เดือด นะครับ ปลากระเดือดมาหมู่หนึ่ง
ผมผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าติ่งเด้อมันกำลังมาทางสะดุ้ง กำลังมาทางนี้ นะกำลังมาเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะบอก เฝ้า เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังมาเรื่อยๆ ประสูติกันมานำ มันเลาะๆฟังมาหาอันหญ้าเขียวๆนี่แล้วนี่ มาหอดหญ้าเขียวๆนี่มองขาสะดุ้งนี่
อืม เออว่ะ ฮะ
โอ้ยมันขึ้นเหรอ
หรือมันบ้อนมั่งค่ะ
เอาไหม มันไหลขึ้นเหรอมันแล่นขึ้นเหรอ ยกขึ้นมายับขึ้นมาอีก
อ๋อ
อืม ว้าวครับตานี่
โอ้ที่แบบว่า
ครับเบิ่งกันครับผม โอ้หัวซักอยู่หั่นน่ะพี่น้อง ปลาเส้นหาเนาะอันเนาะ หัวซักค่าอยู่สะดุ้ง โอ้ได้ปลากด ปลากดปลากด
วัดบัก
เออนั่นปลากดเขาตัวนึงนะพี่น้องนั่น
โอ้ยแนวตักกระไดได้หมูหนาว
ปลากดขึ้นแล้ว
พ่อแต่ไม่แล้วแบบ
นั่น เหลืองอุยหุย เห็นแต่มาลงเบ็ดปลากดให้เรามองนี่นะ
อืม
แต่ว่าน้ำมันยังบ่แดงนะพี่น้องมันต้องน้ำแดงกว่านี้โอ้ยไปซ้ำทั้งปล่อยป่าเนาะ
จริงๆมันต้องอยู่ฝั่งนี้อะนะ
เอามาบ่
มาแล้วแต่มันดูแห
มาบ่มาบ่ มาพี่เด้
ทำไมฝั่งนี้มีวะ
อ
ไม่มีว่ะ
โอ้ยบ่ฮอดครับบ่หันนี่ปลาบ่อนพี่น้อง มันตื่นเฮาบ่อยู่สูงเพิ่นบ่
เอาเกลือป่ะเนี่ย เกลือ ไม่เอาเลย
เอา เอาหาเด้ตัวหนึ่ง ปากกาครับพี่น้องปากกา
นี่ครับ มีฐานะทางสาย จ้า
มันเป็นอันเครื่องเครื่องอยู่ติ
เออมันเป็นเครื่องเครื่องอยู่จับแล้วผัดมาเททางนี้จริงๆมันต้องมาเททางขวา
อืม มิด
เลี้ยงกับมาดอกหาหมองกินเรา
หอดบ่ครับหอดบ่ปลาปอนมันหันพี่น้อง
เออ
โอ้บ่หอดเลย
โอ้มันบ่มีฝาบ่
มันยังมีมา
เออ
น้ำมันถึงกับมา
ทั้งไต
อ่าหนึ่งสองสามยก เฮ้ย โอ้มันปลาตัวใหญ่ โอ้ อยู่ในหั้นก็มี โอ้ สองตัวครับ สองตัวพี่น้อง
ปลาข้าวก็นี่เหรอ
ปลากาตัวหนึ่งกับปลา ปลาหยังนั่น
ปลาขาว
ปลาขาวบ่ อาจจะเป็นมุมไกลนะครับเด้อพี่น้อง มันฝนตกไหม ฝนตกครับ เดี๋ยวกล้องเปียกมันสิบ่คุ้มค่า <laughs> นี่ครับ นี่ละสะดุ้ง สะดุ้งนั่นก็ไปยกเมื่อวานนี่ก็ขาดว่าซั่นนี่ <laughs> ของ ของต่อ <laughs> อันนี้ก็เป็นตะกร้าแม่แดงนี่ครับนี่ตะกร้าแม่แดง สน ใครสนใจก็สั่งได้เด้อครับเด้อนี่ ตึกปลาน้ำแดง ใส่ได้ฮอดสิบโลบ่เอา
เกิน
เกินสิบโลเนาะ
มุกมาพูด
อืม นะครับนี่ ใครสนใจก็สั่งได้ครับ ปลาบ่มีตาย
มันไก่อยู่กับกล้องมันเห็นตัวปลาอยู่ เห็นไหมบ่
หืม
เดี๋ยวนะคะ
เห็นบ่ดึดๆดัดๆ นาน ปากกาครับ ปากกาตัวหนึ่ง
ปลาเป็นตัวเนาะ
มันกำลังแล่น เข้าบ่ บ่เข้า นี่มันอยู่ฝั่งนี่เนาะ
ไปเมื่อไรก็ได้กินแล้ว
เออ เออ
โอ้เนี่ยก็ไม่ได้ มันมามันก็เขียนอยู่อยู่เครื่องบกทำเรื่องมันก็เขียนที่เก้า ขนาดตื้อได้อยู่อยู่มา มันก็ขายไม่ได้
อ้าว เงียบแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง เงียบแล้ว
ที่ มองมองมองน้ำไหลนะคันฟิวมาก มันได้ละมั้ง
มาบ่ โอ้ปลากาปลากา ปลากาตัวหนึ่งครับพี่น้องนั่น
ดืดๆละดืดๆละ
อืม ปลากาอยู่นอกหรืออยู่ในล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ในบ่ อ๋อนั่นนะครับไล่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 
ดืดเหยื่ออะไรเด้ตัวซ้ำนี่ก็ได้
<laughs>
จะเดียวสิตัวเหยื่อว่าดืดๆๆตั้งแต่อยู่ในน้ำ
ปลากาตัวบักใหญ่ สั่นดืดๆโลดติ
เออเราไม่ตัวเหยื่อเลยเด้
อืม เฮ้ยโอ้ จักตัว ตัวเดียว
โอ้ตัวเหยื่อ
ใส่ยกเบิ่งกันนะ
จับกระดุมล่ะ
มันคาบบ่
อืม
โอ้นี่ครับปากกาครับพี่น้องตัวงามๆ
กระดุมล่ะ นี่แม่ไข่นี่ ก็ได้เบิ่งซ้ำนี้เดี๋ยวมันจะรุดมือ
<laughs> ตึดๆปะ อ่าบาดนี้เฝ้า มันมาฮอดหน้าสะดุ้งแล้วโอ้แล่นฟื้นเว้ย
นี่เห็นพวก
นะครับ
กับโทรมาแล้ว
ฮอดบ่ อุ้ยบ่ฮอดบ่ฮอดปลาบ่อนอยู่ข้างๆสะดุ้งว่านี่ครับ
มาฮอดก็โทรหาแล้วเน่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 
โอ้ เออพูดปลาหมูอยู่คนน่ะ
มันอย่าเตงหลาย้
โอ
เป็นสนามเลิกเนาะ
โอ้
เลิก
ผมมันก็ได้บังปลาหมูอยู่คนน่ะโอ้
ฝูงปลาครับพี่น้องนะเบิ่ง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 ปลามันลอย มันกำลังโค้งมาทางหาสะดุ้งเฮ้ย ว่างไหมว่างไหมว่างไง กำลังโค้งมาทางนี้ ไปไปออกนอก <laughs> มันเลี้ยวออกนอก <laughs> บ่มีตัวแตกกลุ่มแน่บ่ <laughs> โอ้ มาฮอดสะดุ้งได้จั่งใดว่าเลี้ยวออกเสยวะเนี่ย อืม
เอาหลุดอีกแล้ว ดุดดุดดุดละ
โอ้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  อยู่ในอยู่ในอยู่อยู่ในอยู่ โอ้นี่ สามตัวครับพี่น้องสวยๆ
ป่าตรงงามได้อยู่นี่นะโต้ง
อยู่นั่นล่ะเลือกกินละ
ยก
ดูได้
แล่นอ้อมหลังเข้าหันละก็มันเข้าว่า
ไม่ใช่สักตัว
เลาะกำแพง
ตัวนี้มันโง่นะ โง่ออก
คือมาบ่มาเดือดรัดเดือดรัดให้จักบาทแหน่น้อ ปลาเอ้ย นี่แหละครับพี่น้อง ตึกปลาธรรมชาติครับไม่บาดได้บาดบ่นะครับ โอ้พุ่นทางหน้าพุ่นมันไปฮอดทางหน้าพุ่นน่ะ เออพุ่นอยู่มุมมัน เหลี่ยมปูนพุ่น เอ้า อ้าวตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งโอ้มาแล้วบาดนี้ ปากกาครับพี่น้อง นี่ <laughs>
แล้วหนึ่งตัว
อยู่ในอยู่นอก โอ้นี่มาแล้วมาแล้วปากกาครับพี่น้อง ปากกาปากกาตัวงาม
ปากกา
เบิ่งบรรยากาศริมหนองครับ บรรยากาศริมหนองมื้อนี้ก็น้ำขึ้นหลาย ฝนตกพร้อมครับ
เรื่องที่กลาง งานมันเล็กที่เลย เขาถือว่าของที่ดู มีหลายของก็ที่
เอาสอง สองสองสองครับสองตัวครับพี่น้อง ปลาสูตร สองตัว
ฟ้องฟ้อง มายามแม่
มาปลดมาปลดปลาตัวใหญ่
มาปลดแม่มาปลดแม่เร็วๆ ปลาสูดปลาสูด
สิรุด
มั่งนี่ เสื้อ
โอ้ ถุงเสื้อกูเดี๋ยว
เอาละครับบานพี่น้อง ยกอีกยกอีกบานนี้ก็สิขอปิดคลิปแล้วครับบานนี้ครับเบิ่งฟ้าครับพี่น้อง ฟ้ามืดตึ๊บมาแล้วโอ้คุณนะครับยานฝนตกหนักครับยานเมื่อบ่ได้ครับพี่น้องคุณ ฟ้ายังมืดเลย
อืมอืม
เอา เอายกยกบานนี่นี่ ยกบานนี้ก่อนจังให้พี่น้องเฮาเบิ่งป่านำ มันก็สิมีบาทได้แน่บ่ได้แน่ครับพี่น้องนี่ ฝนลงมาสวย เอาฟาว เอาเบิ่งป่าก็ไม่ค่อยบาทนี่นี่นี่
กสิตึกต่ออยู่ดอก
เก็บกล้องก่อนครับพี่น้องย่านกล้องเปียก นั่นนะครับ ผลงานป่า ออกมาสวยๆก็ได้
โอ้ยปลาดีเลย
เอาเอาเอายกเอายกเข่งขึ้นกับพ่อมันเห็นอยู่ในหันอยู่
อ่ะ
โอ้หันละครับพี่น้องหันละหันละเห็นอยู่ป่าครับ โอเคโอเค อาจังพบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ